สวัสดีนะครับวันนี้ผมมีตะกรุดนะครับนะเป็นตะกรุด3กษัตริย์หลวงปู่แผ้วปวโรวัดหนองพงนกนะครับตะกรุดรุ่นนี้นะครับมีพี่ๆหลายๆท่านนะเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นตะกรุดณมหาบารมีนะครับที่จริงมันเป็นคนละรุ่นกันนะครับพี่ๆนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าตะกรุด3กษัตริย์นะครับถ้าเป็นตะกรุดณมหาบารมีจะตอกโค้ด2ฝั่งตรงกรอบนะครับนะจะตอกโค้ดเป็นวัดหนองพงนกนะครับนะสองฝั่งตรงกรอบนะครับส่วนถ้าเป็นตะกรุดนะครับ3กษัตริย์จะไม่มีนะครับพี่ๆนะแต่พิธีปลุกเสกเดียวกันนะครับวาระเดียวกันเลยนะครับนะตะกรุด3กษัตริย์นะครับเปิดราคาดอกละนะครับพร้อมใช้เลยนะ300 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ300 บาทจัดส่งฟรีนะครับต่อไปนะครับเป็นตะกรุดพระพายสะกดทับนะครับนะพระพายสะกดทับหลวงปู่แผ้วป่าววัดโลวัดหนองพงนกนะครับนะปี50นะครับเป็นดอกเล็กนะพี่ๆนะเป็นดอกเล็กนะครับเปิดราคานะครับนะดอกละ200 บาทจัดส่งฟรีนะครับดอกละ200 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปนะครับวันนี้ผมมีเป็นเหรียญนะ เหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเหรียญนักกล้าม นะครับประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็อาวุธปืนนะครับพี่ๆนะเหรียญนักกล้ามนะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2554นะครับออกปี54วัดรางมัน นะครับนะช่วงเวลานั้นพอเหรียญมีประสบการณ์นะครับเหมากันยกวัดเลยนะครับนะ ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับพี่ๆนะวันนี้ผมได้มา1องค์นะครับนะวันนี้ผมได้มา1องค์นะเหรียญนักกล้ามนะครับเป็นเหรียญทรงไข่นะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะจมูกโด่งสวยเต็มนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับนะด้านบนเขียนว่าพิเศษนะวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมนะครับ องค์นี้นะครับผมขอแจ้งพี่ๆตามตรงเลยนะครับนะ พระทำผิวนะครับลักษณะแบบนี้คือพระทำผิวนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับนะจุดประสงค์ผมคิดว่าน่าจะทำมาเพื่ออัพราคานะครับหรือไม่ก็ ความสวยของ เจ้าของพระนะครับอาจจะชอบแบบนี้นะครับเลยทำมานะวันนี้ผมเจอมา1องค์นะครับ แต่ผมเปิดราคา เท่าเดิมนะพี่ๆนะพระมัน เอาตรงๆนะพี่ๆนะพระสวยนะครับนะพระสวยนะขึ้นลุ้งแบบม่วงๆนะครับนะสวยงามเลยนะครับแต่ผมขอแจ้งตามตรงเลยว่าองค์นี้ผมมองว่าทำผิวนะครับอันนี้ขอแจ้งแบบตรงๆเลยนะ แต่พระองค์จริงเนี่ยสวยมากนะครับพระองค์จริงนี่สวยมากจมูกโด่งสวยเต็มเลยนะครับนี่ นะ ทำมานะครับผมมองว่าทำมานะครับ แต่ผมขอเปิดราคาเท่าเดิมนะครับที่เคยขายนะ เปิดราคาเท่าเดิมนะครับองค์นี้เอา600 บาทนะครับนะพระประสบการณ์เลยนะครับ นะเอา600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งนะ ทำมาเพื่อน่าจะอัพราคานะพี่ๆนะแล้วก็อาจจะ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับของเจ้าของท่านเดิมนะครับอันนี้ผมเดินเจอมานะแต่ผมมองว่าทำนะครับลักษณะแบบนี้นะ เอา600 บาทนะครับพี่ๆนะเผื่อมีพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับนะ นำไปบูชาได้เลยนะครับพระมีประสบการณ์นะครับนะ ผิวอาจจะทำนะครับแต่เป็นพระแท้นะครับได้พุทธคุณเหมือนกันนะครับมีพุทธคุณเหมือนกันนะครับเอา600 บาทส่งให้ฟรีนะครับพระไม่มีกล่องนะครับนะแต่ใบหน้าเนี่ยสวยคมชัดเลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับองค์นี้600 บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะมีองค์เดียวนะครับเหรียญต่อไปนะครับวันนี้ก็เจอมา1องค์เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญโล่88นะครับเหรียญโล่88ออกช่วง ปี53นะครับนะจัดสร้างเมื่อปี53วัดรางหมันนะครับนะ ปี53เนี่ยพระราคาสูงมากนะครับพี่ๆนะปี53ก็จะมีเหรียญกำแพงแก้ว นะครับเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับส่วนโล่88นะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับกับเหรียญคงกระพันชาตรีแล้วก็เหรียญกำแพงแก้วนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับ88หลวงปู่แพ้วเปาวโลนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะ พระราคาหลักร้อยนะครับน่าบูชานะครับนะเปิดราคาเดิมองค์ละ600 บาทนะครับสำหรับโล่88เป็นเนื้อทองแดงมีห่วงเดิม นะครับแบบนี้นะฉลองอายุวัฒนมงคล88ปีหลวงปู่แพ้วเปาวโลวัดรางหมัน นะครับพี่ๆท่านใดที่ อยากได้เหรียญคงกระพันนะครับอยากได้เหรียญกำแพงแก้วนะ เหรียญมีราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับพี่ๆนะแนะนำเหรียญโล่88นะครับชายพุทธคุณได้เหมือนกันในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีมีองค์เดียวนะครับ ต่อไปนะครับนะเหรียญ ใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับวัดหนองพงนกนะครับวันนี้ผมได้มา1องค์เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับได้มา1องค์เป็นเนื้ออัลปาก้าเป็นบล็อกพอจุดนิยมนะพี่ๆนะ นี่นะครับบล็อกพอจุดนิยมก็คือเป็นบล็อกประสบการณ์เลยนะครับของ เหรียญหนุนดวงนะครับนะด้านหน้าเนี่ยพระสวยเรียบร้อยดีนะครับพี่ๆนะด้านหน้าพระสวยเรียบร้อยดีนะครับส่วนด้านหลังนะครับอันนี้ผมแจ้งตามตรงนะพระมีรอยลานนะครับนี่แบบนี้ นิดนึงนะพี่ๆนะพระมีรอยลานนิดนึงนะครับอันนี้ผมแจ้งกันตามตรงนะครับสวยบอกสวยไม่สวยแจ้งกันตรงๆนะครับด้านบนเขียนว่าพิเศษตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับปกติแล้วเนื้ออัลปาก้านะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับที่เคยขายไปนะครับนะ 1,200 บาทก็คือเป็นพระสวยเดิมนะครับองค์นี้ผมขอเปิดราคาหย่อนสวยให้นะครับนะ เอาราคา800 บาทนะครับเนื้ออัลปาก้านะถูกกว่าเนื้อสำริดนะผมเปิดราคาถูกกว่าเนื้อสำริดนะครับนะ องค์นี้เอา800นะครับเปิดราคาหย่อนสวยมีองค์เดียวเนื่องจากว่าด้านหลังมีรอยลานนะครับนะแต่เนื้ออัลปาก้านี่ถือว่าหายากนะพี่ๆนะ ปกตินะครับเจอบ่อยๆเลยก็จะมีเนื้อสำริดแล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ส่วนอัลปาก้าเนี่ยนานๆครั้งนะครับจะเจอมาสักหนึ่งองค์นะครับนะเจอมาแล้วนะครับผมก็เช่ามานะครับนะ แต่พระเนี่ยจะมีรอยลาน นะครับพระจะมีรอยลานนะครับ ประมาณนี้นะครับเช่าเพราะว่าความหายากเลยนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะ ขอเปิดราคาเอา800 บาทนะครับนะเปิดราคาไว้800 บาทพร้อมส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับเหรียญ2ความปลอดภัยนะด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อทวดนะครับด้านหลังหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะเป็นเนื้อทองแดงนะนี่นะครับ ด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อทวดนะครับนะ แบบนี้นะครับส่วนด้านหลังหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัด นะครับเหรียญมีขนาดเล็กนะครับพี่ๆนะเหรียญมีขนาดเล็กนะครับองค์นี้ขอเปิดราคา400 บาทนะครับองค์นี้ขอเปิดราคาไว้ที่400 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไป นะครับนะวันนี้ได้มานะครับ เหรียญ เม็ดแตงนะครับเม็ดแตงเสาห้าหรือว่าเม็ดแตงอายุ101ปีหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับเหรียญเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับพี่ๆนะ พี่ๆหลายๆท่านนะครับอยากได้พระพร้อมเลี่ยมนะครับนะอยากได้พระพร้อมเลี่ยมนะครับเป็นเหรียญรุ่นนี้นะ วันนี้ผมได้มา2องค์นะครับวันนี้ได้มา2องค์สภาพสวยเดิมพอกันนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผมส่งงานเลี่ยมเองนะพี่ๆนะ มี2องค์เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะเหรียญนี่สวยงามมากๆนะครับแกะบล็อก ใบหน้ารอยหยักรอยย่นเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับนะนี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับนะ มีพระคาถาด้วยนะครับนะ มีพระคาถาล้อมรอบ ขอบเหรียญนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับนะด้านหน้าก็ หลวงพ่อทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตนะครับอาคันติมายะอิติภควานะครับส่วนด้านหลังองค์หลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษานะครับนี่อายุ101ปีนะครับหลวงปู่แผ้วปาวโล นะปีพ.ศ. 2567นะครับพระเพิ่งออกเลยนะมี2องค์ด้วยกันนะครับขอเปิดราคาเท่ากันนะครับพระพร้อมเลี่ยมมาใหม่ๆเลยนะพร้อมใช้งานนะครับ เปิดราคาองค์ละ350 บาทพร้อมจัดส่งนะครับองค์ละ350 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญแคล้วคลาดนะครับนะเหรียญแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรอายุ101ปีนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เพิ่งออกนะครับปี67นี่เองนะครับวันนี้ผมได้มา1องค์นะครับนะ ประมาณนี้นะครับพระรุ่นนี้นะครับนะ จะตอกเลข serial number ด้วยนะครับพี่ๆนะส่วนใหญ่แล้วพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดง จะไม่ค่อยตอกเลข serial number นะครับ รุ่นนี้ทำมานะครับนะ รันเลข serial ด้วยนะครับประมาณนี้ นะครับนะ ด้านบนเขียนว่า แคล้วคลาดนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับครึ่งองค์นะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับ ประมาณนี้นะส่วนด้านหลังเขียนว่าปลอดภัย พิเศษพิเศษตรงกลางเป็นยันนะครับแล้วก็ มียันสวนนะครับนะยันสวนคู่ทั้งสองข้างนะครับแบบนี้นะถ้ายันสวนคู่ เหรียญที่ทำ องค์แรกรุ่นแรกเลยที่เป็นยันสวนคู่ก็จะเป็นเหรียญพัดยศนะครับพี่ๆนะ อันนี้เป็นยันสวนคู่สองข้าง ทำมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับในเหรียญแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอายุ101ปีนะ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกปี67นะประมาณนี้สภาพสวยเดิมนะครับอันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆนะพระพร้อมเลี่ยมนะครับผ่านการใช้งานมานะครับแต่ถือว่ายังใช้น้อยนะครับเนื่องจากว่าพระ ยังเป็นพระใหม่อยู่นะครับพี่ๆนะผ่านการใช้งานมาน้อยโดยรวมแล้วถือว่าใหม่นะครับพระไม่มีกล่องนะครับเลี่ยมเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะพี่ๆนะในกล้องอาจจะดูเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆนะครับนะดูสวยงามดีนะครับพระไม่มีกล่ององค์นี้ขอเปิดราคา อยู่ที่750 บาทนะครับองค์นี้ขอเปิดราคา750 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับนะเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับพี่ๆหลายๆท่านถามหากันเข้ามาเยอะมากๆนะครับนะเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์สภาพเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนะ วัดกำแพงแสนปีพ.ศ. 2554นะครับปี54วัดกำแพงแสนปลุกเสกในโบสถ์นะครับอยู่ในซีนเดิมแบบนี้เลยนะครับวันนี้ผมได้มาเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเหมือนเดิมนะเนื้อทองฝาบาทปี54ซีนเดิมจากวัดพระไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับพระรุ่นนี้นะส่วนตัวผมนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะผมมองว่าพระรุ่นนี้แกะบล็อกได้เหมือนจริงที่สุดนะครับนะแกะบล็อกใบหน้าหลวงปู่แผ้วได้สมจริงที่สุดอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับนะนี่นะครับพระสวยเดิมเลยนะครับเหมือนท่านมีชีวิตเลยนะครับ แกะบล็อกสวยมากๆนะครับริมฝีปากนะครับจมูกแววตานะครับนะ ประมาณนี้นะครับสวยมากๆนะครับซีนเดิมจากวัดพร้อมกล่องเดิมนะครับนะพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับขอเปิดราคา องค์ละนะครับองค์ละ600 บาทนะครับนะขอเปิดราคาไว้ที่องค์ละ600 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ องค์ละ600 บาทพร้อมจัดส่งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ